ดีขึ้นไหมครับผมตอนเนี้ย
ดีค่ะ เพราะว่าหนาปึ๊กเลย ตอนนั้นที่เรามาตรงแสกตรงแสก
จะบางแล้วตอนนั้นนะจะแบบจะล้านอยู่แล้วตอนนั้นนะ
จะบางใช่ค่ะ ใช่ใช่ ทำยังไงก็ไม่เซ็ตยังไงก็ไม่ฟู
อืม
ตอนนี้เออ หาย ดีเหมือนกันนะ ใช้มากี่นานแล้วนะคะคุณใช้มานาน
ก็ หนุ่มใช้มาประมาณไอ้ไลโอนี่ใช้มาประมาณตั้งแต่เริ่มเลยนะ
ค่ะ
จนวันเนี้ยประมาณสัก5 เดือน6 เดือน
อุ้ย
5-6 เดือนก็ใช้มาประจำ
อือฮึ
เพราะตั้งแต่ก่อนที่ตั้งแต่เริ่มทดลองก่อนที่จะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์อ่ะ
ค่ะ
ก็ลองมาก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
ต้องค่อยๆลองค่อยๆลองมาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็อุ๊ย5 เดือนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋งละ
อ่าฮะ
บางทีก็ใช้นานก็ ไม่ค่อยจะเห็นผล
มีผมร่วงบ้างไหมอ่ะ
ก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะอะค่ะ
ติดไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยเส้นสองเส้น
เส้นสองเส้นใช่ไหมฮะแต่เมื่อก่อนเป็นกระจุกเลยลงมา
ค่ะใช่ค่ะ กระจุกใช่
<laughs> เมื่อก่อนเป็นกระจุกเลย
ตามฟองเลยแต่จริงๆแล้ว5 วันนี้จริงๆมันไม่ใช่ธรรมดานะยังไงผมมันก็
<laughs> 5 วันเป็นวันไม่ได้สระผมมา5 วัน
ค่ะ ยังไงผมมันก็จะร่วงถ้าเป็นคนผมปกติเพราะว่าหัวมันมัน
แต่อันนี้ไม่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่ค่อยมีมีอยู่เส้นสองเส้นนี้
อ่าฮะ ผมขอข้างหลังข้างหลังนั่นหนุ่มคันอ่าฮะ
ข้างหลังใช่ไหมคะเออวาง
5 วันไม่ได้สระ คนบ้าเลยไม่สระหัว5 วัน
นอนได้นะคุณหนุ่มนะบางคนนี่เหนียวหัว
อืม โอเค
โอ้โหมันก็ ไม่มีเวลา
ตาย อืม
ใครนะคะ <laughs> พอแล้วนะพี่รัต
เอาไหม
พอไหมคะ
พอแล้ว หน้าเป็นสิวไม่หายทีหนุ่มเป็นเดือนแล้วเนี่ย
โอ้โห เม็ดเดียวค่ะ นอนดึกหรือเปล่าคะถ้านอนดึกมันก็มีส่วน
ไม่อะ
ขึ้นเร็วเหมือนกันนะผมขาวนะคุณหนุ่มเนาะ
ฮะ เพราะว่าพอใช้ไลโอแล้วผมมันยาวเร็วไง
ค่ะ
พอมันยาวเร็วปุ๊บไอ้ผมที่เคยนั่นมันก็ผุดออกมา
แต่ผมมันรู้สึกว่ามันเส้นใหญ่ขึ้นไหมคุณหนุ่ม
ไม่นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นใหญ่ขึ้นหรือเปล่าแต่ว่า
มีไหม
ผมมันขึ้นเยอะอ่ะมันหนามันขึ้นเยอะ
หนาขึ้น ก็คงมีส่วนอยู่นะมีส่วนตรงที่ว่าอะไรนะคะมันดูเหมือนเส้นใหญ่เพราะว่ามันหนามันก็เลยดูเหมือนผมเยอะเหมือนเส้นใหญ่ขึ้นเนาะ
อืม เป็นไงพี่โอเคไหมอะ
โอเคเลยค่ะไม่มีตรงไหนบางเมื่อก่อนเนี่ยตรงกลางๆตรงเนี้ยมันจะเป็นไข่ดาว
ตรงกลางนี่ใช่ไหม
ค่ะตรงที่เราแสกตรงเนี้ยตรงที่เราไดแล้วแสกตรงเนี้ยตอนนี้หนาปึ๊กเลย เนี่ยตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อก่อนจะเป็นไข่ดาวคุณหนุ่มตัดกี่รอบดี
อ๋อพอแล้ว
พอแล้วนะคะ
อ่าฮะ ควรจะพอไหมพี่
เอาอีกสักรอบไหมมันไม่เหนียว
อ่ะได้ได้อ่ะอีกสักรอบเอามามา
ก็สักรอบนิดๆไม่ต้องใส่เยอะแชมพูเยอะ
อ่ามาไป อ่าไป
เพราะรอบแรกมันไม่มีฟองเลยอะค่ะกลัวมันไม่สะอาด
อือฮึ ข้างซ้าย
ทำหัว
เอาละ
โอเค แป๊บนึง ค่ะ